จากปรากฏการณ์มีน้ำปริศนาคล้ายเม็ดฝนหยดออกมาจากต้นสะตอที่บ้านพักของนายอรุณ นางนิภาหนูรอด ในพื้นที่หมู่ 10 ตำบลนาโหนด อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง มาเป็นเวลาหลายวัน โดยมีชาวบ้านทราบข่าวพากันไปใช้ภาชนะรองรับน้ำนำไปใช้ดื่มกิน เพราะเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ สามารถรักษาอาการป่วยจากโรคต่างๆได้นั้น จากการตรวจสอบอย่างละเอียดเบื้องต้นพบว่าเกิดจากฉี่จักจั่นดังนั้นประชาชนจึงไม่ควรนำไปดื่มกิน เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายต่อร่างกาย
นั่นผมว่ามันเป็นเหมือนจักร
ขณะที่นายพงเทพ ประทุมสุวรรณ นายอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงกล่าวว่า หลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบโดยสำนักงานสาธารณสุข เก็บตัวอย่างน้ำไปพิสูจน์ พร้อมขอร้องประชาชนอย่าเพิ่งนำน้ำไปดื่ม กลัวส่งผลเสียต่อร่างกาย